กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Identity V อีกแล้ว เย่แล้ววันนี้เรามาอยู่กับ โหมด 8v2 อีกแล้ว <laughs> คลิปที่แล้วที่ลงไปคลิปกีชาก็คือแบบมันมากติดมือมาก 8-2 เล่นเป็นทันก็สนุกอยู่นะ แต่ว่าก็ไม่ชอบเท่าไหร่แม่งโดนบูลลี่ แม่งมีปืนคนละบอกมายิงกูบางทีมี2ด้วยซ้ำ เฮ้ยวันนี้เราก็จะมาเล่นอูจ่างนะ ก็ ไม่ได้ต้านทานปืนสักเท่าไหร่แต่ว่าแบบ ก็อยากเอากอดทองไปอยู่แต่มันติดใช้บิงก็ดิไม่มีบิงมาไล่ใครไม่ได้ โอเคป่ะทุกคนพูดมากแล้วเข้าไปดูในเกมกันดีกว่าเย่โอเคแล้วเราก็เข้ามาอยู่กันในแมปความทรงจำของลีโอ หน้าขาวเชียวนะเกิดใต้ไฟ <laughs> ป่ะเปิดมาแล้วก็ชาร์จล่มไปเลยยังไงในบ้านก็มีคนเกิดแน่นอนนะเล่น 8v2 เนี่ย ปึ้งจะเอะอะ เลย <laughs> เลยสภาพ เจอใครเอ่ย เจอใครเนี่ย อุ้ยเจอหมอแม่งไม่อยากได้หมอเลยแม่งเอ้ยเดี๋ยวมันก็ฮิว หาคนอื่นดีกว่า จบ ตอนนี้ใครมันปั่นอยู่เนี่ยฮะเอาไม่มีเนี่ยว่ะหลอน <laughs> หลอนไปเองไปเราไปเฝ้านี่ดีกว่าทุกคนแม่มดสาว ฟิงแต่ตัวเราก็ไม่ได้เฝ้าโหดขนาดนั้นน่ะจริงๆเกชาเลยเฝ้าโหดกว่าอีกเยอะ แล้วกูมีประโยชน์อะไรบ้างในเกมเนี้ย สภาพ อุ้ยเขาจะมาเฝ้าอ่ะ งั้นแจกแผลเลยแล้วกันจบ อุ้ยชิบหาย อุ้ย อ้าวอุ้ยดีนะไม่โดน <laughs> ไปไหนแม่มดมึงไม่รอดแล้ว จบแค่นั้นแหละ ไม่ต้องคานข้าวไม้ ไม่ทันแล้วข้าวไม้เนี่ย ไปได้เวลานั่งอีกรอบ จะมีใครมาช่วยไหมเนี่ยจะได้เร่งเฟสไปเลย ไปเร่งเฟสเพื่อนเลย โอ้ยตังไม่มีโทรหาทีวีไดเรกไม่ได้โดย โอ้ยกดผิดกดผิด <laughs> กูชาร์จลมไปไหนก่อน ว้าว เฮ้ยหยุดน่าจะอยู่ล่างดำเนาะ กูก็เปลี่ยนเลยแล้วกัน เป็นไร หือเป็นไร มันไม่ทันแล้ว กิ้ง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  กิ้ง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  ไปไหนไปไหนอุ้ยเหลือ4เครื่องแล้วสภาพมันก็ไปไวกันเกินเครื่องอะ อะไรเอ่ยอุ้ยตะกี้ก็มีบิงทำไมไม่ใช้งง <laughs> รู้ตัวอีกทีแม่งก็ไม่ได้ใช้ไปละ กูใช้เลยแล้วกัน <laughs> อุ้ยล้มหน้าเก้าอี้เลยแบบนี้ก็นั่งไปเลยสิจ๊ะ ตึบ จบแค่นั้นแหละ ไปได้เวลาไล่ต่อ เอาเสมอก็พอแล้วเอ้ยเอาชนะเอาชนะอย่างน้อยก็ขอชนะเหอะ แต่ขอซื้อของก่อนแป๊บนึงเดินตามซื้อไม่ทันแล้วสภาพขอซื้อยาเพิ่มความเร็วนิดนึงนี่ ไปเฝ้าหมอดีกว่า ถึงยังวะเนี่ย เผลอๆเลยนะเนี่ยแม่งเอ้ย โอ้โหมามุมแมปเลย อุ้ยแต่เจอไอ้นี่อยู่ใครเนี่ยอันนี้ใครวะ นักโทษใช่ไหม จำอ้าว อ้าวสวัสดีหมอ เฮ้ยแขนสั้น แต่ยาวกว่านี้ก็ไม่มีแล้วนะ <laughs> ล่มกูก็ยังเหมือนจะยาวสุดในเกมแล้ว ยังไม่โดนอีก จบ งั้นก็ไปนั่งข้างในนู่นเลยแล้วกันอุ๊ยห้องวีพอดีไปนั่งข้างล่างดีกว่า ข้างล่างดีกว่าเยอะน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 ั่งลงไปซะ ใส่ชุดปลานีโม่มาซะด้วยแต่มาปลานีโม่เฮียอะไรผมสีเขียวตลก ใครจะมาช่วยไหมจ๊ะ หูก็ขึ้นนะถ้าจะมีคนมาช่วยเร็วๆนี้แหละ กูดักเลยตรงนี้เลย สวัสดีจ้า ฮึบเอาหลอกกูไม่ทันอยู่ดีนั่นแหละวายส่วนน้ำหน้า อุ้ยอีห่าแต่ข้างนอกแม่งทัน เอา <laughs> จบปะได้เวลาลงห้องวีกันอีกคนนึง สวยจังเลยเนี่ยตอนนี้ทำไมเล่นดีกันจังวะหมายถึงฮันคนอื่นนะไม่ใช่ฮันตัวนี้หมายถึงฮันอีกตัว สภาพ ตัวไออูฉางตัวนี้เล่นโง่มาก ก็เล่นอูฉางไม่เป็นไหนให้ทำไง แต่ก็ได้อยู่นะเนี่ย ฟิลชิลเวอร์จะเก็บหมดด้วยนะเผลอๆเนี่ย ว่าแต่อีกตัวมันอยู่ไหนหูขึ้นหูขึ้นแต่อยู่ไหน อุ้ยอีกาขึ้นเหรอไม่ใช่ โดดหน้าต่างแรงทำไมหนู เป็นเด็กเป็นเล็กโดดมันเบาๆอุ้ยเหลืออีกตัวเดียวที่หายแล้วจะออกหลุมแล้วเนี่ย ตายแล้วไม่ให้ออก <laughs> กูไม่ให้ออก <laughs> กูไม่ให้จะเก็บหมดอะมีปัญหาปะ แต่สาวน้อยนี่น่าจะมีลุกเองอะ ต้องรอเขาลุกว่ะ แต่เขาคงไม่ลุกหรอกถ้ากูยืนเฝ้านึกออกไหมก็ควรจะไปที่อื่นก่อนเถอะเดี๋ยวแวะซื้อของหน่อยละกันติ้ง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  ฮัลโหลครับคุณลีน่าจังเอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวก็ด่ากู <laughs> เดี๋ยวเขาด่านะ ไป อ้าวมันลุกแล้ว ไวมาก อ้าวไปช่วยเพื่อนด้วยเลยเนี่ย เอาไม่ใช่เนี่ยว่ะอีกคนนึงช่วย งั้นสาวน้อย อะไรเป็นไร เป็นไร โอ้ย อุ้ย ผลักมาทางเดียวกันทำไมอ่ะอ้าว โดนสักที <laughs> โดนสักที อีกคนนึงมันจะอยู่ประมาณไหนวะนู่นเหรอ อยู่ทางไหน หรือจะมาแอบดึงสาวน้อย ไม่มีปั่นสักเครื่องแหละมันไม่ปั่นอะไรกันหน่อยเลย ปั่นนิดนึงเหอะกูจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน หาไม่เจอจริงนะเนี่ยอยู่ไหนวะอยู่ไหน เฮ้ยมันไปดึงเพื่อนแล้ว อยู่ตรงนี้กันหลายคนมาช่วยหน่อยเฮ้ยใครมันลุมอ๋ออยู่ใกล้แค่นี้เองกูจะชาร์จลมไปไหน จบแค่นั้นแหละ <laughs> อีกคนนึงอยู่ไหนวะ เอาคนนี้ไปนั่งเลยแล้วกันคนนี้มันยังมีนั่นอยู่ยังมีเกาะอยู่อะ ยังไงก็คือมันก็ยังไม่ตายอยู่ดีนั่นแหละนะ อีกอย่างแล้วก็มีสาวน้อยนอนอยู่หลุมก็ไม่เปิดอยู่ดีแฉลงก็อยู่ไหนไม่รู้ อยู่ไหนเนี่ยโอ้ยมันฮิวตัวเองแล้ว ไม่ อย่าลุกมันลุกเองไปแล้วเนี่ยมันจะลุกไม่ได้อยู่ละ เอ้ยมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นเฮียเอ้ยกูวาร์ปเลยมา มันอยู่นี่มันอยู่นี่ส่งข้อความบอกเพื่อนต้องบอกว่ายังไงวะอยู่ตรงนี้หลายคนแต่มีคนเดียวแต่ช่างเถอะก็ให้มันรู้ไป มันอยู่นู่นมันอยู่นู่นไปไหนเกย <laughs> มันอยู่นู่น นี่กระดิ่งมหาปลายกระดิ่งควายเจอกูอ้าว มอบทำไม มอบทำไมเอ่ย ไม่ปล่อยหรอก <laughs> อ้าว ก็แอบคิดลังเลจะปล่อยนะแต่แม่งยอมแพ้ไปแล้วก็ไม่ต้องออกแค่นั้นแหละจบ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายเย้